นี่ลูกนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ได้ประมาณเกือบ แปด ปีเนาะ
แปดปี
ตั้งแต่ปีปีหนึ่งหกอ่ะ
หนึ่งหก
เดือนเก้า โอ้โห นานจริงๆนะครับ
นาน
อันนี้เป็นรุ่นรุ่น
ก็ปันผมซื้อน้ำมาเติมอยู่ครั้งเดียว
อ๋อเติม
แปดปีเนี่ย
เติมน้ำกลั่นครั้งเดียวเหรอพี่
ครับมันลงไปช่องช่องเอง
อืม แต่ที่ใช้ใช้ใช้ได้นานนี่ก็คือพี่คอยชาร์จอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช้ดีจริงๆ ชาร์จอยู่เรื่อยๆมีมีเครื่องชาร์จเล็กๆอยู่
แล้วใช้เครื่องชาร์จปกติอะนะ อ๋อไปชาร์จที่รถเลยเนาะ
ที่บ้านนะผมมีผมยกใส่ชาร์จอยู่ตลอด
โอ้อันนี้ใส่ใน Toyota Mighty Mighty X
เอไมตี้เอ็ก
อืม Mighty X นะ โอ้โห นี่นานนานสุดๆเลยเนี่ย
พอได้นะ
อืม
เพราะผมใช้เครื่องเสียงด้วยไง
อืมอืมอืม
ดอกสิบห้าสองตัว power สองตัว
ไม่มีปัญหาเลยเลยเนาะ
อืมไม่มี
โอ้โหแล้วใช้ได้ได้เกือบแปดปีเนาะ
ใช้หม้อเดียวด้วยที่ตอนแรกที่ว่าจะแนะหม้อเบนซ์ในผมนั่นน่ะ
อืม อันนั้นมืออันนั้นเป็นมืออันนั้นเป็นมือสอง
แต่ว่าก็ผมเอาหม้อนี้ไปไง อืมที่ก่อนก่อนเนี่ย
อืม แต่ตัวนี้โอเคละ อันนี้เป็นรุ่นรุ่นไฮไลท์
ตัวนี้เขียว
แต่แต่อันนี้ลองดูนะ เอารุ่นโก
ก็ มันได้ใส่น้ำกันไปแล้วไงถ้าไม่ได้ใส่น้ำกันแล้วก็จะเอาตัวนั้นอ่ะ
อืม อ่า อ่าโอเค
อันนี้ว่าได้สั่งไปแล้วก็เอาตัวนี้ไปใช้ก่อน
ได้ ขอบคุณมากพี่เนาะ
ครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้